ขณะนี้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  ขณะนี้ขณะนี้วันนี้วันนี้ก็อยู่ที่ทำการที่บ้านที่ทำการที่บ้านนะอยู่ที่ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศ โทรศัพท์โทรศัพท์ออฟฟิศวันนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะผม โอเค วันนี้ดูว่า ใครจะโทรมาลูกค้าคนไหนจะนั่งเออออฟฟิศนั่งออฟฟิศนะวันนี้ ดูที่ว่าใครจะโทรมาหาเรานั่นเองนะลูกค้าลูกค้าผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านนะรอรอลูกค้าโทรมารอลูกค้าโทรมาวันนี้ วันนี้ไม่ได้ขายของวันนี้ไม่ได้ขายของหมดปลาแล้วหมดปลาไม่ได้ขายของ โอเคผลไม้ผลไม้บานเลยไหมผลไม้ผลไม้เยอะแยะเยอะแยะโอเคมาแล้วสายมาแล้วสายมาแล้วสายมาแล้ว สวัสดีครับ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  อะไรนะ อ๋อยังยังเหรอยังอ๋อ มาแล้วมาแล้วสายแล้วเข้ามาแล้วสายแล้วเข้ามาแล้ว ป้าป้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ป้าเออรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์โทรศัพท์เข้าแล้วโทรศัพท์เข้าแล้วโทรศัพท์ ฮัลโหลครับผมผมขณะนี้ครับผมผมขณะนี้รับผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านนะผม ครับผมครับผมผมผมตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงครับผมผมขายทุกอย่างผมผู้รับเหมาระดับผมทุกอย่าง วันนี้มีปัญหาอะไรนะครับป้า อะไรนะ ปลาไหลที่เลี้ยงไว้หลุดลงคลอง ปลาไหลแล้วป้า ผมผมจะไหวไหมเนี่ยปลาไหลเนี่ยผมจะไหวไหมเนี่ยตายแล้วตายแล้ว ปลาไหลที่เลี้ยงไว้นะ โอ้โหจะทำยังไงวะเนี่ยป้า งานหนักงานยากนะเนี่ยงานยากในเรื่องนี้งานยากเลยงานยากเลยปลาไหล งานยากงานยากเลยปลาไหลปลาไหลเนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันอะไรกันเนี่ยวะเนี่ย ได้ได้ได้ผมได้นะผมยังไงผมไปยังไงผมทำได้นอนปลาไหลหลุดลงคลองนะเป็นปลาไหลนะปลาไหลเลี้ยงเนาะ แล้วมันออกมาได้ยังไงล่ะป้า ฝนมันตกเนาะฝนมันตกพอดีแล้วก็อ่างมือเลยลื่นเออเลี้ยงไว้แล้วข้างคลองอ่างเลยลื่นไปเนาะ อ่างมันลื่นไหลไหลลงคลองไป น้ำมันเซาะน้ำมันเซาะน้ำมันเซาะ โอ้โอ้โอ้ กี่ตัวล่ะปะร้อยกว่าตัวร้อยกว่าตัวโอ้โหผมผมว่างานนี้งานยากเลยมันไหลไปในคลองแล้วผมปลาไหลยังไงไม่ต้องกลัวผมขนาดนี้แน่นอนเดี๋ยวผมจะไปจ้างท่อสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากคลองเนาะป้าเนาะ <laughs> ออกจากคลองแล้วก็หาปลาไหลให้ป้ามาคืนให้ป้าได้ครับผมผมเดินอันนี้ก็ใช้ใช้น่าจะใช้เวลาประมาณสักปีนึงป้าใช้เวลาสักปีนึงเนาะงานนี้เนาะ ได้ครับผมครับผมใช้เวลามันประมาณปีปีนึงประมาณปีนึงเพราะว่าปลาไหลหลุดออกจากคลอง ครับผมครับผมครับผม ได้ไม่ต้องกลัวผมทำได้แน่นอน ผมจะสูบน้ำออกจากคลองแล้วจะหาปลาไหลมาให้ป้าคืนให้ป้าเนาะครับผมครับผมครับผม หาที่ป้าหาหาแน่นอนผมหาแน่นอน ได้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  ผมจะหาปลาไหลมาให้ป้าแน่แน่นอนป้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ผมผมผมทำผมขณะนี้ผมผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านผมทำได้หมดผมได้หมดผมขณะนี้ ได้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 ครับผมได้ครับผม ได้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 ครับผมได้ครับผมได้ได้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมหามาขึ้นป้าแน่นอนสูบน้ำเนี่ยอาจจะสูบน้ำจากคลองเลยนะ คลองเนาะเป็นคลองใหญ่ด้วยนะโอ้โหปลาไหลร้อยตัวปลาไหลร้อยตัว เฮ้ยยังไงผมหาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมจะสูบน้ำจะพอแล้วผมจะหามาให้ป้าอย่างแน่นอนได้ครับผมได้ครับผม นะนะครับผมนะครับผมแล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยเนาะเนาะเวลาผมไปหา ประมาณปีนึงประมาณปีนึงผมจะหาให้ป้าจะหมดป้า น่าจะเป็นร้อนหน้าแรงแหละตั้งเครื่องแต่สูบในหน้าฝนในหน้าแรงแหละป้าตั้งเครื่อง ไม่มากไม่ไม้ไม่มากไม่ไม้ ค่าน้ำมันประมาณแสนกว่าบาทป้าค่าน้ำมันแสนแสนกว่าบาทป้า เหรอครับผมครับผมครับผม ไม่ต้องกลัวเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างงานหนักเลยเนี่ยเคสนี้งานหนักเลยงานหนักงานหนักแย่แน่เลย <laughs> ผมจะตั้งเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวประมาณร้อยกว่าเครื่องนะป้าเนาะเพื่อที่จะหาปลาไหลมาให้ป้าให้ได้ ได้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  มันลื่นเหรอป้าปลาไหลมันลื่นโอ้ไม่ต้องกลัวผมมีเคล็ดลับผมมีเคล็ดลับผมผมผมผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านป้าผมผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านผมทำได้หมดทุกอย่างผมได้หมดทุกอย่างนะป้าเนาะ ได้ผม แล้วหาข้าวหาปลาให้ผมกินด้วยนะป้านะ ครับผมครับผมครับผม <laughs> ครับผมได้ได้อยู่ผมไปผมไปแน่นอนผมไปแน่นอนครับผมครับผมผม โอ้โหงานนี้งานยากงานหนักเลยเนี่ย ปลาไหลไหลลงคลอง <laughs> ผู้รับเหมาระดับว่างขณะนี้ขณะนี้ ให้ไปหาปลาไหลในคลองผมจะ งานนี้น่าจะได้เป็นเคสตัวอย่างเคสตัวอย่างนะเคสตัวอย่างได้เงินเยอะได้เงินเยอะเลยเคสนี้ได้เงินเยอะจริงๆเคสนี้ได้เงินเยอะจริงๆดูแล้วเนี่ยตายแล้วจะปลาไหลออกจากไหลหลุดออกจากหมู่บ้านปลาไหลออกจากอ่างไอ้แม่ลงไปในคลองไปในคลอง <laughs> ปลาไหลปลาไหลปลาไหล